Hollywood Game Night Thailand
โอ้โห ยอด วันนี้ต้องขอบ
ป้าป้า
จ๋า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใครใครเอาพี่ไม้พี่ลมพรมา
เขาเป็นคุณก็ไปว่าเขาเขาเป็นแดนเซอร์ของคุณเจเจตลิน
อ๋อเหรอ
เนี่ยเอาอีกละ
อ้าวเจ๊มอเจ๊มอเจ๊มอ
ไม่ เหมือนทุกคนเลยพักหลังก็ไม่เหมือนตัวเองเลยอ่ะ
เหมือนไปหมดทุกคนนะ
โอ้
อ่ะเพลงตะกี้ที่เต้นให้ชื่อว่าอะไรอีกทีหนึ่ง
โอเคไหมโอเคมากเลยเมื่อกี้โอเค
โอเค
แห
มาก
อยาก
ม
เมื่อกี้นั่งดูยิ้มเพลินเลยนะ
นั่งดูยิ้มอยากให้มีอย่างเงี้ยมาเปิดตัวนะทุกวันรายการเราควรจะออกอากาศอย่างเงี้ยทุกวันแล้วก็เต้นกันเข้าไป
โอเคมาก เพลินเลยนะเราอ่ะนั่งดูโอเคมาก
ถูกใจอ้าวกลับมาแล้วนะครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า หลังจบ Premium Blockbuster ก็มาเจอกับพวกเราได้เลยเกมเกมนี้ต้องใช้ความจำที่แม่นยำทีมนี้จะได้เล่นก่อนแล้วนะครับ นะแล้วก็บอกเลยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยช่วยด้วยท่าทางได้แต่ห้ามพูดคำตอบออกมานี่คือตอบมาเป็นตับ วิธีการเล่นคุณสามคนจะยืนอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้หนึ่ง สอง สามแบบนี้บลอสซัมจะอยู่ตรงนู้นนะครับผมคำใบ้จะมาตรงนี้
โอเค
ทุกคำใบ้จะอยู่ภายในพยัญชนะบอใบไม้สำหรับทีมคุณ
โอเค
บอใบไม
บอใบไม้
ห้ามพูด้คำนั้น
ห้ามพูดคำนั้น
แต่ทำยังไงก็ได้ให้รู้ว่าเป็นคำนั้น
ใช่
โอเค
นะครับผมคนไม่ปกติคือคน บ้าอ่าเนี่ยแล้วก็คนนี้ก็ต้องตอบสมมติคนแรกบอกว่าบ้าบ้าเสร็จก็คนที่สองพอพูดคำตอบตัวเองเสร็จต้องทวนคำตอบแรกคำตอบที่สองคนที่สามตอบตัวเองหนึ่ง
บ้า
สอง สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยวนกันไปเรื่อยๆ ประมาณเบสิกที่เราเล่นกันประมาณ เก้าถึงสิบห้า รอบเพราะฉะนั้น คนในวงการบันเทิงแทบจะเรียกว่าเป็นไอน์สไตน์เลยถ้าต่ำกว่านั้นเราต้องออกจากวงการ
กลับบ้านละ
พร้อมนะเข้าใจแล้วนะฮะเข้าประจำที่ครับเชิญ
พร้อมค่ะ
บอใบไม้ จะเป็นอะไรบ้างจำกันให้ดีนะครับ
ใครคนแรก
นี่ไงคุณอ่ะคนแรกเลยน้ำตาล
อยากจะถามอีก
อ๋อเหรอ
อย่าหันไปดูคำตอบนะ ช่วยกันได้แต่ห้ามพูดคำตอบ พร้อม เก้าสิบวิ เริ่ม
ผมยาว ของเล่นตอนเด็ก
บาร์บี้
yes ยืนอยู่แล้วมีคนมา
บัง
อ่ะบังเป็นคำหน้าข้างหลังเป็นไม่ใช่ค่ะแต่เป็นของผู้ชาย
บังคับ
บังคับ
บาร์บี้บังคับ
ใช่
บาร์บี้บังคับครับ
เอ่อเป็นสถานที่ที่มีผู้ชายหล่อๆเยอะๆแล้วเราก็ไปเที่ยวกันแล้วก็ spend money
บาร์บาร์
bar
บาร์อะไร
บาร์เก
I know
บาร์บาร์
เจ้าของบ้าน bar
บาร์บาร์โฮส
yes
บาร์โฮสครับอ่ะไล่กับ
บาร์บี้เอ่อบาร์บี้
ไม่ยอม
อะไรนะ
ไม่ยอมไม่ยอม
เออบังคับบาร์บี้บังคับเออเฮ้ย
เอา
เออโอเคต่อครับเร็วเร็วเร็ว
คู่ต่อสู้เข้ามาหาเราเขาเรียกอะไร
บุก
อาบุก
บุกบาร์บี้บังคับบาร์โฮสบุก
โอ้โหเอ่ออะไรวะ
เร็วเร็วสิ
ไม่ใช่
เบกเบก
มันมันออกมาจากปากคำหลังมันออกมาจากปากไม่ใช่เป็นการเปล่งเสียงออกจากปาก
บ้าเบิร์ด
แบบ
ขากโบกบาก
Oh my god
หมูบีบา วด
ฉันจ่ายตังค์ให้ผู้ชายอ่ะฉันจะจ่ายตังค์ให้ผู้ชายแบบที่เรียกว่าไม่ต้องคิดอะไรเลย
ใช่ให้ผู้ชายมาเราจ่ายตังค์ให้ผู้ชายแล้วผู้ชายมา
ปล้ำ
Yeah what you say บัม yes บัมผู้ชายมาบัมอะไรเรา
บัมเลิง
yes
เออ เยี่ยม
บาร์บี้บังคับบาร์โฮสบุกบัมเรอ
yeah
เออเร็วครับเดี๋ยวหมดเวลา
เอาโอเคที่ทำงานอยู่ในบาร์นั่นแหละหรือว่าเป็นเอ่อคอยเสิร์ฟอาหารเขาเรียกว่าอะไร
เอ่อบาร์ <laughs> บาร์เทนเดอร์
เอ่อเป็นบริกรบริกรแต่ว่าเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งที่แบบ
เอ่อ
เขาจะเรียกเป็น
บาริสต้า
No in Thai it's like เช็ดเออเช็ดรถเช็ดอะไรที่บอกว่าเสิร์ฟอาหารคิดเงินหน่อยน้องน้องคิดเงินหน่อยเขาจะเรียกเป็นอะไร
บ่อย
บอย
บอย
What you say
บอยถูกต้องบอย
Yes
บาร์บี้บาร์บี้บังคับบาร์โฮสเอ่อบุกบะบะบะเพบะ
Repeat it
เอ
บาร์เออบาร์บาร์เบอร์
บำเลอบำเลอ
สงสารฝรั่ง
แล้วก็บอย
บอย
ถูกต้องต่อครับต่อ
โอเค up
ฮะบาร์
ไม่ไม่เอ่อมีล่างแล้วมี
บน
โอเค
บนแล้วอะไรวะเนี่ย
แล้วไม่มีค่ะ
ตุ๊กตา
บาร์บี้บาร์บี้บังบังคับอ่ะบาร์บี้บังคับบาร์โฮสบาร์โฮสบุกบุกแล้วก็บัมเลอบัมเลอแล้วก็
ที่บริการบริ
บริการบอยบอยเฮียอะไรอ่ะ
หมดเวลา บอล
ยากอ่ะ
มันต้องเข้าใจอะนะว่าคำมันแปลว่าอะไรอ่ะเรียบร้อยครับกลับที่ได้เลยฮะ บาร์บี้บังคับบาร์โฮสบุกบำเรอบอยแล้วก็สุดท้ายที่บ่นนะฮะ
ดีไม่มีบุ๋งบุ๋ง
อ่ะบลอสซัมนะครับคุณได้ไปหกคำนะครับคูณสองได้สิบสองบวกเก่าอีกสิบสามนะครับนำไปก่อนยี่สิบห้าคะแนน
ใจแม่มาใจแม่มา
ถึงเวลาที่พวกคุณจะได้เห็นตัวแม่ทำงานแล้วครับ พวกเขา บอกเลยว่าเซลล์สมองมีมากกว่าเราถึงสองเท่า เขาจะได้คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะสอเสือทุกคำเป็นสอเสือหมดและดูความพร้อมของหัวหน้าทีมเขาว่าจะใบ้เก่งเพียงใด
กลับบ้านเลยได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่อยู่ต้องผ่าฟันคุดใช่เพื่อฟันคุด
เพื่อฟันคุด แสนหนึ่งนี่แสนหนึ่งนี่คุณคิดว่าน่าจะผ่าได้สักกี่กี่อัน
น่าจะทำฟันปลอมได้เลยอ่ะ
ถ้าแสน ถ้าแสนหนึ่งมันไม่พอเดี๋ยวพี่ให้อีกแสนหนึ่งเอาออกทั้งปากเอาออกทั้งปากเลยได้ไหม พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วเข้าที่เชิญสอเสือ
ง่ายง่ายง่าย
กี่คำนะเมื่อกี้ได้กี่คำนะ
ตะกี้เขาได้หกคำ
เดี๋ยวเราเอาร้อยหกสิบ
หนึ่งร้อยหกสิบคำ
มันโทษเล่นกี่ชั่วโมงเลย
ร้อยหกสิบมาเลย
ขอลองสอเสือ
เออ
ยัง
อ๋อเหรอ
พร้อมนะเก้าสิบวิ เริ่ม
ผัว สามี
สามี สามี
ครูเป็นครูครูครูต้องทำเป็นนักเรียนอ่ะใช่ค่ะ
สามีสอน
อ่า
ทำ ไอโฟน ทำ ไอโฟน
เจ้าของอ่ะ
เจ้าของสตีฟ
สตีฟอะไร
สตีฟจ็อบใช่ค่ะ
เออ ถูกต้องทวนครับ
อะไรวะ อะไรอ่ะ สามีสอนสตีฟ
สตีฟจ็อบเออ
บึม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 กันบึมบึมกันคนเป็นแฟนกัน
ซัมซอน
คำสุภาพคำสุภาพหน่อย
ไม่รู้จักคำสุภาพ
เพศสัมพันธ์สัมพันธ์
สัมพันธ์
อีกคำหนึ่ง
อะไรละอาจ้า
ตัว
คนนั้นเป็นอะไรคนนั้นเป็นอะไร
สามี
ไม่
เวลาสัตว์
ระบบระบบทำไม
สั่น
ระบบ
ซอย
ระบบ
ซอย
ซอย
อะไรวะ
ซอยซอยโซ่
ตัวเองมาพูดทั้งนั้นเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอาเอาเอาคำหลังก่อนแบงค์ร้อยแล้วก็
สืบพันธุ์
เออ
สามีสอนสตีฟจ็อบส์สืบพันธุ์
เออ
เอาอย่าช็อตสิ
เป็นหนุ่มเป็นหนุ่มหนุ่มแล้วก็
หนุ่มสาว
ใช่ค่ะ
ของอะไรนะ
เออเดี๋ยวก่อนสามี
สามีสามีสอนสตีฟจ็อบส์
สืบพันธุ์สืบพันธุ์
สืบพันธุ์สืบสัมพันธ์แล้วก็อะไรวะ
สืบพันธุ์
เป็นหนุ่มเป็นหนุ่ม
สาว
สาวเร็วเร็วเราจะเข้าเขาแล้ว
ถลอกหมดแล้วถลอกหมดแล้ว
แสบ
ไม่เวลาพูดเรื่อยๆแล้วก็ถลอกอ่ะ
เสือก
มันทำไม
ใส
มันทำไม
สุสี
เออเออ
สีมีสีครับสีอะไรฮะ
ริมสีริมริมสีริม
มีแค่สี
สีข้าง
สีข้าง
สามีสอนสตีฟจ็อบส์สืบพันธุ์อะไรวะสาวสีข้าง
ใช่ค่ะ
สีข้างคืออะไรวะ
หนาวจังเลย
สันสันถูกต้อง
สามี
สอน
สอนสตีฟจ็อบส์สืบพันธุ์
สาว
สาวสีข้าง
สัน
สั่น
ใช่ค่ะเมื่อกี้เลยนี่นี่นี่
เสียบเสียบ
สอด
ใช่
เสียบ
ใช่
เสียบสอด
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรเร็วเร็วเร็ว
โดนพลิกแล้วโดนพลิก
แสบ
ใช่ใช่ใช่
สามีสอน
สตีฟจ็อบส์
สืบพันธุ์
สืบพันธุ์สาวสตีไอ้ไอ้
สีข้างสีข้าง
สีข้าง
สีข้าง
สัน
สั่น
สัน
เสียบสอดเสียบ
สอด
แสบแสบแสบ
หมดเวลา
โอ้ย
อ้าวหมดเวลาสอเสือเรียบร้อยเฮ้ยแต่ว่าคุณต้องสบายใจคุณทำได้ดีกว่าเขาทำเยอะแยะ
แล้วหนูมาลงล็อกสืบพันธุ์พอดีเลยอ่ะแล้วหนูก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ใส่ใส่สอดสอด
แหมไอ้ลงล็อกไว้เท่าไหร่อ่ะแต่พูดเรื่องของตัวเองทั้งนั้นเลย
มันไม่รู้
อันนี้ต้องโทษหัวหน้าทีมนะฮะอันนี้ก็เสียบเสียบอ่านอ่านแสบเป็นเสียบอยู่งั้นอ่ะในใจคิดไงว่าเออ
ไม่รู้เห็นว่าอย่างเงี้ยมันไม่สอดใส่สิวะ
เออ
มุมออนอ่ะ
อ่ะสอเสือทั้งหมดนะครับทีมของคุณนะครับได้ไปเจ็ดคำคุณสอนแล้วกันสิบสี่บวกเก่าอีกเจ็ดนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้าถือว่าสูสีมากๆสนุกไหมสนุกไหม
สนุก
เขาอยู่ในบ้านผมว่ามันยังพอประมาณหนึ่งเดี๋ยวเรามี action ย้ายออกไปหลังบ้านผมดีกว่าครับมีสวนเตรียมที่จะเล่นเกมเกมนี้ครับตอบโดนโยนแต้มเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวพวกคุณจะได้หมวดหมู่นี้ ยี่สิบห้า อันดับประเทศที่มีคนไทยอาศัยอยู่เยอะที่สุด
กาลาปากอสกาลาปากอส
กาลาปากอสเลยเหรอ แอนดรอยนี่สามคะแนน
สุโกะระยอง
ไอทีมนี้โจ่งแจ้งมากโจ่งแจ้งมาก
เฟิร์นเฟิร์นไม่ได้ใส่แว่นมันมองอะไรไม่เห็นมันก็เลย
ไม่ได้ใส่แว่นเลยมองไม่เห็น